ได้ออกหมายศาลค่ะหมายถึงว่าตำรวจเรียกแล้วไม่มาแล้วทีนี้ แล้วหนูจะต้องดำเนินการยังไงคะ
คุณไปสู้คดีคุณก็แพ้เพราะขนาดนี้คุณมาพูดกับอาจารย์คุณยังพูดไม่รู้เรื่องเลย นะ
ค่ะเพราะหนูเป็นหวัดอยู่ค่ะหนูไม่สบาย
คุณได้ยินอาจารย์พูดกับคุณไหมเนี่ยอาจารย์ถามจริงๆอาจารย์พูดออกไปนี่คุณได้ยินไหม
ได้ยินค่ะแต่ได้ยินไม่ค่อยชัดค่ะ
อ๋อไม่น่าจะพูดไม่รู้เรื่องถึงบอกใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
MCR ปรับเสียงหน่อยได้คนฟังเขาฟังไม่รู้เรื่อง เอาใหม่
ค่ะ
คุณตั้งใจฟัง
ค่ะ
เวลาคุณไปแจ้งความเนี่ยมีลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีไว้ไหม
ลงไว้ค่ะแล้วหนูก็ถ่ายสำเนามาด้วยค่ะ
ดูเจ๊อยู่ในมือหรือเปล่าดูหัวมันจะเขียนไว้ว่าบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดี
ค่ะ
ดูหรือยัง อยู่ในมือหรือเปล่า
ดู ค่ะดูแล้วค่ะ
เป็นบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค ทีนี้ถ้ามันเป็นบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีเนี่ยตำรวจเขาจะเป็นคนส่งหมายเรียกไม่ใช่คุณส่ง ตำรวจเขาจะส่งไปครั้งแรก15วันจะไม่รับก็ส่งไปครั้งที่สองอีก15วันไม่รับตำรวจก็จะไปขอศาลออกหมายจับเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องถามตำรวจว่า ออกหมายจับหรือยัง
ค่ะ
โทรไปถามตำรวจถามหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
นะและไอ้คดีอย่างนี้เนี่ยนะก็ส่ง SMS มาด่าคุณนะ
ค่ะ คือคดีนี้เดี๋ยวนะคะคือคดีนี้เป็นดูหมิ่นหรือว่า
มัน
ดูหมิ่นหรือว่าเดี๋ยว
คือเขาส่ง SMS มาเป็นข้อความใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่ง SMS เป็นข้อความคือถ้ามันเป็นโทรศัพท์ แล้วมาพูดกับคุณเนี่ยคุณก็รู้เพียงคนเดียวมาด่าคุณทางโทรศัพท์เป็นดูหมิ่นซึ่งหน้า แต่นี่พอมาเป็น
อ๋อ
SMS เนี่ย SMS เนี่ยมันต้องผ่านคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ
เข้าใจไหมฮะคือมัน
ใช่ค่ะ
พอมันกดไงกดจากมือถือมันก็ต้องผ่านระบบคอมพิวเตอร์ระบบอินเทอร์เน็ตไปไงไปถึงมือถือของคุณนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยจะผิดพรบคอมพิวเตอร์ เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
มันก็ข้อความที่เขาด่าเราเนี่ยมันก็เป็นดูหมิ่นเป็นหมิ่นประมาทแต่หมิ่นประมาทเนี่ย
อ๋ อดูหมิ่นประมาทใช่ไหมคะ
ถ้าดูหมิ่นเนี่ยโทษมันน้อยไงถ้าโทรศัพท์มาด่าเนี่ยเป็นดูหมิ่นแต่พอเป็นข้อความเป็น SMS มาเนี่ยมันไม่ใช่ดูหมิ่นแล้วมันกลายเป็นหมิ่นประมาท
อ๋อเหรอคะ
หมิ่นประมาทนี่โทษจำคุกมัน1 ปีถ้าดูหมิ่นซึ่งหน้าโทษจำคุกมัน1 เดือนปรับไม่เกิน 1,000 บาทแต่ถ้าหมิ่นประมาทเนี่ยโทษจำคุกหลายปีทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ค่ะในที่ใบแจ้งความตำรวจเขาลงไว้ว่าหมิ่นประมาทที่เขามีหมายเรียกผู้หญิงคนนี้นะคะ หมิ่นประมาทค่ะ
ค่ะแล้วตำรวจก็ลงถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะ ก็ ต้อง หนูจะฟ้องแล้วคราวนี้หนูไม่มีตังค์แล้วหนูจะ ต้องทำยังไงคะอาจารย์
จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายใช่ไหมคะคุณก็อย่างนี้สิคะคุณก็ร่างคำฟ้องเองได้เพราะตัวความเนี่ยผู้เสียหายสามารถร่างคำฟ้องได้คุณพิมพ์คอมพิวเตอร์เป็นไหมล่ะที่บ้านมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ตไหม
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ
เข้าไปใน Google เลยพิมพ์เลยแบบฟอร์มคำฟ้องอาญาเสร็จแล้วคุณก็เลยเขียน เข้าไป search หาเลยว่าตัวอย่างคำฟ้องคดีหมิ่นประมาทเดี๋ยวมีเยอะแยะคุณก็พิมพ์เลยชื่อมีนางผู้หญิงที่ส่งมาจำเลยชื่อคุณเป็นโจทก์นะแบบคำฟ้องถ้าเป็นคดีอาญานะฟ้องอาญาคุณก็เขียนเลยนะ
ค่ะ
ข้อหนึ่ง นะวันจำเลยนี้ ได้บังอาจกระทำผิดโจทก์นะคุณต้องบอกกันว่าจำเลยเนี่ยเป็นใครมาเป็นชู้กับสามีคุณใช่ไหม
ค่ะ
คุณจะเป็นสมรสหรือเปล่า
จดทะเบียนสมรสค่ะ
บอกว่าจำเลยเนี่ยได้บังอาจมาเป็นสามีเป็นชู้กับสามีโจทก์แล้วก็ได้ส่งข้อความที่เป็นการหมิ่นประมาทโจทก์มาทาง SMS โดยการพิมพ์ข้อความมีข้อความอะไรคุณจะพิมพ์ลงไปเมื่อวันที่เท่าไหร่กระทำความผิดเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรพิมพ์ลงไปให้ละเอียดนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็บอกว่าคดีนี้
ค่ะ
นะ จำเลย กระทำผิดเหตุเกิดที่ต้องเขียนด้วยนะคะสุดท้าย คดีนี้โจทก์ได้แจ้งความไว้
ค่ะ
ต่อพนักงานสอบสวนแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า
แล้ว
พนักงานสอบสวน ดำเนินการ ล่าช้า จึงนำคดีมาฟ้องศาลเอง
ค่ะ
นะต้องระบุไว้อย่างนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เหตุที่เกิดต้องระบุด้วยไม่งั้นมันจะไม่ครบองค์ประกอบของคำฟ้องศาลเขาจะคืนมาให้เราจะไม่รับฟ้อง
ค่ะ ค่ะและอาจารย์คะคดีนี้คือเป็นคดี อายุความ กี่ปีคะ
คดีอาญาเนี่ยความผิดหมิ่นประมาทนี่นะคะโทษจำคุกมันอายุความ5
ค่ะ
ปีค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะแต่ถ้าดูหมิ่นซึ่งหน้าถ้าโทรมาด่าไอ้มือถืออายุความ1
ค่ะ
ปีเพราะโทษจำคุกมัน1 เดือนอายุความ1 ปีนะคะ
ค่ะ ถ้าหมิ่นประมาทนี่เป็นคดีอาญาใช่ไหมคะ
เป็นคดีอาญาทั้งดูหมิ่นกับคดีอาญาค่ะแล้วก็ฟ้องแพ่งได้ด้วยไง
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยคุณก็ฟ้องมันในคดีอาญาเสร็จแล้วตำรวจบัญชาใช่ไหมคุณก็ไปฟ้องเองแล้วคุณก็ไปร่างฟ้องมันอีกเป็นชู้กับสามีเราเรียกค่าละเมิดที่เป็นชู้กับสามีเราแล้วก็ฟ้องเป็นอีกคดีหนึ่งเรียกค่าละเมิดที่มันส่งมาด่าเรา
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ได้ทั้งหมด3 คดีนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมส่ง SMS มานะคะว่ามีคนกู้เงินผมไป 84,000 ได้ปีเศษๆผมจะทำอย่างไร มีคนกู้เงินผมไป 84,000 ได้ปีเศษผมจะทำอย่างไรจะไป จะได้เงินผมคืนตอนเซ็นสัญญา ไม่มีคนค้ำจะทำอย่างไร มันไม่จำเป็นค่ะ สัญญากู้เงินนี้ไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำ นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำแค่มีผู้ให้กู้เซ็นกับผู้กู้เซ็นก็ฟ้องได้แล้วค่ะ ทีนี้คุณอยากจะได้เงินคืนมีสัญญากู้คุณก็ต้องดูในสัญญากู้ว่ามีระบุว่าถึงวันคืนกำหนดนัดคืนแล้วหรือยัง ถ้ามี ถึงวันกำหนดนัดคืนแล้วหรือไม่ได้ระบุถ้าไม่ได้ระบุวัน กำหนดคืนคุณฟ้องได้เลยแต่ถ้ามีระบุคุณดูว่าถึงหรือยังถ้าถึงแล้วฟ้องได้เลยค่ะ ถ้าเป็นคดีแพ่งทีนี้ทุนทรัพย์ไม่เกิน 300,000 ก็ฟ้องศาลแขวงนะคะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลเสียแค่ค่าส่งหมายศาลถ้าคุณจะให้ศาลส่งค่ะ คุณผู้ชมส่ง SMS มานะคะว่าเพื่อนซื้อรถแต่ใช้ชื่อหนูในการซื้อแต่เพื่อนไม่ผ่อนแบบนี้ เลื่อนมานะ หนูมีความผิดไหมคะ เขาฟ้องคุณแน่ เพราะว่าคุณมีชื่อเป็นในสัญญาผู้เช่าซื้อ ฝ่ายนั้นเขาก็ฟ้องผู้เช่าซื้อ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณก็รีบเอารถไปคืนไฟแนนซ์เขา คุณก็จะได้ ชำระเฉพาะ เวลาเขาไปขายแล้วมันเสื่อม ค่าเสื่อมสภาพรถ มันยิ่งคุณก็ต้องรับผิดเยอะนะคะ ทีนี้ การที่คุณเป็นผู้เช่าซื้อ แล้วก็เอารถไป อย่างนี้นะคะ คุณก็ไปบอก ไฟแนนซ์ขอให้เขาทำหนังสือมอบอำนาจ แล้วคุณก็หนังสือมอบอำนาจไปแจ้งความจับเพื่อนคุณในข้อหาลักทรัพย์ คุณผู้ชมส่ง SMS มานะคะ พี่สาวให้รถมาใช้2 ปี ต่อมาทะเลาะกัน พี่จะเอารถคืน น้องไม่อะไร น้องไม่ให้จะมีความผิดไหม คือต้องดูว่าในทะเบียนรถเป็นชื่อใคร ถ้าทะเบียนรถเป็นชื่อของพี่สาว แล้วคุณไม่ยอมคืนเขา พี่สาวคุณก็มีสิทธิ์ไปแจ้งความ นะคะว่าคุณยักยอกรถ เพราะว่าที่เขาไม่แจ้งความมาลักทรัพย์เพราะอะไรเพราะเขาให้รถคุณไปใช้ แล้วก็ขอคุณคุณไม่ให้ อย่างนี้เป็นการยักยอก แต่ความผิดยักยอกยอมความได้ ความผิดพี่น้องเรื่องยักยอกยอมความได้ นะคะถึงไม่เป็นพี่น้องก็ยอมความได้ คือกฎหมายเขียนไว้ค่ะนะ พ่อแม่ลูกถ้าเป็นเรื่องลักทรัพย์นี่ยอมความไม่ได้แต่ถ้าเป็นพ่อแม่ลูกอย่างนี้ยอมความได้ค่ะ มาถึงคนเสื้อแดง คนเสื้อแดงเมื่อวานนี้ศาลก็ตัดสินออกมาแล้วกรณีที่ว่าไปลักทรัพย์ในเซ็นทรัลเวิลด์ นะคะ ร่วมกันและมีอาวุธปืนและต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน ปรากฏว่า7คนนี้ศาลตัดสินมา6คน ยกฟ้องเรื่องปล้นทรัพย์ ลักทรัพย์ หรือว่ามีอาวุธปืนและต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเพราะว่าตอนสืบพยานเนี่ย เจ้าพนักงานไม่ได้สืบไปศาลเห็นว่าที่ฟ้อง7คนนี้คนเสื้อแดง วันที่19พฤษภาคม2553ที่เกิดเหตุเผาบ้านเผาเมือง ต่อสู้ขัดขวางอย่างไร มีอาวุธปืนอยู่ในมือหรืออย่างไรเพราะบอกว่ามีอาวุธปืน M16 แล้วพบกระสุนปืน100นัดอยู่ที่ในห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ศาลเลยวินิจฉัยว่าพิพากษาว่า ตัวโจทก์ผู้เสียหายคือตำรวจนี่หมายถึงโจทก์นะคะไม่ได้เสริมให้ศาลเห็นว่าอาวุธปืนนั้นน่ะ เป็นของจำเลยจริงเห็นเฉพาะว่ามันวางอยู่ใน เซ็นทรัลเวิลด์ กับกระสุนปืน100 นัด แล้วก็ไม่เห็นว่า อีก6คนนั้นที่ยกฟ้องนั่นน่ะขโมยทรัพย์นั้นไป มีเพียงคนเดียว ที่ไปขโมยตัวยักษ์ กล่องมือถือ เพราะฉะนั้นก็เลยมีความผิดเฉพาะ ผิดพรกสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งมีโทษจำคุก1 ปี เมื่อจำเลยรับสารภาพก็ลดโทษได้กึ่งหนึ่งเหลือ6 เดือน ขออนุญาตรับสายคุณผู้ชมกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จินค่ะ
ค่ะคือว่าหนูมีปัญหาตรงที่ว่าบ้านหนูเป็นตึกแถวใช่ไหมคะเป็นบ้านอยู่อาศัยอะนะคะ แต่คือข้างบ้านเนี่ยค่ะก็เป็นพวกโรงกลึงโรงปั๊ม แล้วคือก็อยู่กันมาเกือบ10 ปีแล้วอะนะคะที่เขามาอยู่แล้วเผอิญเนี่ยหลังบ้านหนูเนี่ยตอนเนี้ยพื้นอะคือเขาทรุดจนพังละค่ะ หนูก็อยู่เฉยก่อนคือข้างบ้านเขาก็ไม่มาคุยอะไรอะนะคะ แล้วพอเมื่อวันศุกร์นี้ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตอนตี 2กว่ากำแพงข้างบ้านหนูอะค่ะที่ต่อเติมออกไปล้อมรั้วไว้8 เมตรคือพังลงมา4 เมตรเลยอะค่ะอย่างนี้เราจะดำเนินคดีเขายังไงคะเพราะว่าข้างบ้านเขาไม่มาคุยไม่มาอะไรเลยอะค่ะอาจารย์
คือเขาไม่ได้มาทำรั้วบ้านคุณพังหรอกเป็นแค่ว่าเขาลงกลึงในบ้านเขาแล้วมันสะเทือนมาถึงบ้านคุณ มันก็จะกลายเป็นว่าเป็นคดีแพ่ง
ค่ะ
คุณก็ต้องรีบไปฟ้องศาลเรียกค่าเสียหายจากเขา เรียกเป็นคดีแพ่งฟ้องเคี่ยค่าเรียกค่าละเมิดที่เขาเนี่ยทำให้บ้านคุณพังนะคะ
ค่ะแล้วอย่างนี้เริ่มต้นเราต้องไปแจ้งทางเขตหรือทางไหนก่อนหรือเปล่าคะอาจารย์
คือถ้าสมมติว่าเขารบกวนคุณใช่ไหม ก็กรณีที่ว่าเวลาเขาลงกลึงเนี่ยเขาสั่นสะเทือนแรงมากเลยใช่ไหมคะ
ก็คือ ค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งแจ้งทางเขตด้วยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาตั้งโรงงานอย่างเงี้ยมันไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
สองก็ไปแจ้งตำรวจด้วยเป็นคดีอาญาเพราะทำให้เราเดือดร้อนรำคาญ
แจ้ง ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าแจ้งเขตนี่ต้องแจ้งส่วนไหนคะอาจารย์
โยธา
อ๋อโยธานะคะ
ถ้าเป็นตำรวจนี่แจ้งเขาข้อหาเดือดร้อนรำคาญแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ นะคะ
อ๋อ
แล้วถ้าสมมติว่าคุณต้องการให้เขาหยุดการกระทำคุณก็ไปฟ้องศาลแพ่งขอไต่สวนฉุกเฉินคุ้มครองชั่วคราวให้เขาหยุดการกระทำนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือหนูก็
รีบถ่ายรูปนะคะ
อ๋อค่ะมีค่ะแฟนมีถ่ายเอาไว้ตอนที่ว่าบ้านมันทรุดแล้วก็พังลงมา
ถ่ายรูป
ก็มีถ่ายภาพไว้อะค่ะอาจารย์
ก็ รีบไปแจ้งความสิคะ
อ๋อ
แจ้งความข้อหาทำให้เสียทรัพย์แล้วก็เดือดร้อนรำคาญ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็คือหนูกะว่าถ้าเขามาคุยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือว่าให้เขาซ่อมให้อะไรให้แล้วก็ให้เขาเบาลงเพราะช่วงระยะที่อยู่กันมันเนี่ยหนูเคยบอกเขาแล้วว่าเบาๆหน่อยนะคะเพราะบ้านนี้แบบเริ่มร้าวแล้วอะไรแล้วเขาบอกครับครับครับเจ๊แล้วเขาก็ นานๆไปเขาก็เป็นอีกเหมือนเดิมแล้วทำงานจนถึง2 ทุ่มกว่าก็ตึ้งตึ้งตั้งตั้งสะเทือนจนถึงหัวนอนชั้นสองเลยค่ะอาจารย์ คือเราเห็นเป็นข้างบ้านกันก็ไม่อยากจะมีปัญหานะคะแต่คือแบบเขาไม่เหมือนแบบไม่รับผิดชอบอะไรเขาเฉยอย่างเดียวเลยใช้ลูกเฉยเลย
ก็มีทางเดียวละค่ะดำเนินคดีกับเขา
ก็เลย อ๋อค่ะค่ะ
เพราะอาชีพก็เป็นลงกลึงมันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
เขาเพิ่งย้ายมาเหรอคะ
อ๋อเขาย้ายมาอยู่ได้เกือบจะ10 ปีแล้วค่ะอาจารย์
อ๋อแต่ว่าเพิ่งทำหรือว่านานทำมา10 ปีแล้ว
ค่ะใช่แต่คือบ้านเราเป็นบ้านซื้อเขาเป็นบ้านเช่าอะค่ะอาจารย์
อ๋อค่ะ
ค่ะเพราะบ้านหนูไม่ได้ทำอะไรเลยคืออยู่อาศัยอย่างเดียวเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ
อ๋อ
เอาดำเนินคดีกับเขาค่ะ
อ๋ออย่างนี้เราเริ่มต้นไปแจ้งโยธาก่อนได้ใช่ไหมคะอาจารย์
แจ้งเขตเสร็จแล้วก็มาแจ้งตำรวจแล้วก็ฟ้องศาลเลยเรียกค่าเสียหายนะคะ
แล้วอย่างนี้เราต้อง ให้ทนายเป็นคน เดินเรื่องให้ไหมคะหรือว่ายังไงคะต้อง
ก็ไปแจ้งความตำรวจไม่ต้องใช้ทนายหรอกใช้